Å bli bitt av basillen เป็นคำสำนวนและใช้เมื่อมีคนเริ่มสนใจหรือทำกิจกรรมใหม่ๆ ที่ทำให้รู้สึกหลงใหลอย่างมาก เหมือนกับว่าพวกเขาติดเชื้อด้วยความกระตือรือร้น ไปดูตัวอย่างประโยคกันค่ะ Jeg begynte å spille gitar for gøy, men nå har jeg blitt bitt av basillen. ฉันเริ่มเล่นกีตาร์แค่เพราะความสนุก แต่ตอนนี้ฉันติดใจมันแล้ว Da han begynte med fotografering, visste han ikke at han kom til å bli bitt av basillen. ตอนที่เขาเริ่มถ่ายรูป เขาไม่รู้เลยว่าเขาจะหลงใหลมันขนาดนี้ Etter første gang jeg lagde sushi hjemme, ble jeg bitt av basillen og lager det nesten hver uke. หลังจากลองทำซูชิที่บ้านครั้งแรก ฉันก็ติดใจเลย ตอนนี้ฉันทำเกือบทุกสัปดาห์ Barna ble bitt av basillen da de begynte å spille sjakk på skolen. เด็กๆติดใจการเล่นหมากรุกทันทีหลังจากเริ่มเรียนที่โรงเรียน คำนี้ถ้าแปลตรงๆคือถูกกัดโดยเชื้อโรคหรือติดเชื้อ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ